คันนี้ก็เป็นนะครับเกียร์ออโต้ ขับ4นะครับ ก็อาการที่มีปัญหามานะครับ คือ เกียร์มีอาการกระตุกนะครับ แล้วก็ สั่นกระพือ ตึ้ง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 นะครับ แล้วก็ไฟโชว์นะครับ เกี่ยวกับแรงดันน้ำมันนะครับ ก็ เราก็ทำการนะครับ overhaul เกียร์ใหม่นะครับ overhaul เกียร์ใหม่เรียบร้อยนะครับนะฮะก็ ลงโปรแกรมอะไรใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แก้เรื่องปัญหาแรงดันนะฮะที่ปั๊มนะครับ เรียบร้อยเปลี่ยน oil นะครับนะฮะเราก็ทำการเปลี่ยน oil เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ก็ มาวิ่งนะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า learning กล่องนะครับ ให้มันจำนะฮะ ก็อาการเปลี่ยนเกียร์ก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ทำการใช้อีก1วันก่อนส่งรถให้ลูกค้านะครับ เราก็ดูแลให้ลูกค้านะครับ ทุกคนนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบเกียร์นะครับนะฮะหรือระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างนะฮะ ขอบคุณครับทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะพยายามที่จะดูแลรถทุกคนให้ดีที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ หลังการขาย นะครับ เราก็จะดูแลให้นะครับ แล้วก็ เราจะพยายามทำอะไรออกมาให้ไม่ให้มันแพงจนเกินไปนะครับนะฮะก็ขอบคุณทุกคนครับนะฮะ